นี้ป้าจะทำ ผัดกะเพรา หมูสับ ผัดกะเพราพริกแห้ง พริกจินดาแห้ง เผ็ดตามต้องการเลยนะแต่ป้าใส่แค่6 เม็ด แล้วก็กระเทียม 4 กลีบหมูป้า4 ขีด ป้าใส่ พริกชี้ฟ้าด้วยพริกชี้ฟ้า แล้วก็ อันนี้ใบกะเพราป้า ล้างทำความสะอาดแล้ว2 กำมือ นี่น้ำล้างครกป้านิดหน่อยเดี๋ยวป้าไปดูป้าทำนะ ใส่หมูลงไปก่อนเลยจ้า ใส่พริกนะ ลดความฉุน เราจะปรุงรสแล้วนะ ใส่ตะหลิวก็ได้ แต่อยากให้รู้ว่าพอดี บางคนกะไม่ถูกนะ นี่จ้า1 ช้อน ซอสปรุง แล้วใส่อย่างละหน่อยละหน่อยนี่มันก็เค็มนะนี่1 ช้อน ป้าไม่ใส่น้ำมันหอยนะ ลูกชายเขาไม่ค่อยปลื้มน้ำมันหอย ก็เลยไม่ใส่ ใส่มั่งไม่ใส่บ้าง ไปเอาตาม สมัยนิยมทั้งหมดก็ไม่ใช่นะมันแล้วแต่เรากินของเรา ครัวบ้านแต่ละบ้านกินไม่เหมือนกันเนาะ จะเอาไปตามที่เขานิยมกันก็มันก็ไม่ใช่ไง แต่ว่าทำไมป้าไม่ใส่น้ำมันหอย บางทีป้าก็ไม่ค่อยชอบป้าก็จะไม่ใส่น้ำตาลตัดรส ครึ่งช้อนชา พริก สด ใส่เพื่อความสวยงามนะพริกสดเนี่ย ให้ดูหน้าตาดีขึ้น หน้าตาดี เดี๋ยวขอชิมหน่อยเด้อ จะได้เติมได้นะไม่ชิมก็เติมไม่ได้ไม่มีน้ำให้ชิมแล้ว ใส่กะเพราจ้า กะเพรา ใส่ลงไป กะเพราแล้วก็เร่งไฟหน่อย กะเพราจะได้หอม เร่งไฟเลยจ้าผัดกะเพราเร่งไฟเลย แม้กะเพราจะโชยกลิ่นขึ้นมาหอม หน้าตาดีด้วย ไฟแรงเขาจะไม่ไตนึ่งไง แค่นี้พอแล้วจ้า ป้าผัดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวป้าตักเสิร์ฟนะ เสร็จแล้วจ้า ผัดกะเพราป้า ป้าตักเสิร์ฟแล้วนะ น่าทานมากเลย ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือชอบช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะ